เอาละฮะอยู่กับผมนะครับนายพลรื้อแหลกก็ เราจะมาเปลี่ยนน้ำมันคลัตช์กันก็ไปศึกษามาเขาบอกว่าให้เปลี่ยนน้ำมันคลัตช์ทุกๆ1ปีแต่10ล้อไม่รู้ว่าเปลี่ยนเท่าไหร่แต่รถเล็กให้ทุกๆ1ปีแต่นี้ก็เลยมาปีกว่าละมันก็ดำละนะ เนี่ยดำละ ก็ เดี๋ยวจะจัดให้ดูวิธีทำแบบคนเดียวง่ายๆนะแต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าสามารถดูดน้ำมันออกได้ก็ดูดแต่อันนี้มันดูดไม่ได้คือมันติดแล้วก็สายยางต่อหัวก็ไม่มีก็เลยดูดไม่ได้งั้นก็เราจะไล่ทิ้งอย่างเดียวนะก็มันเสือกทำมาให้ติดอะ ไม่รู้เรียกว่าอะไรเนี่ยมันก็ทำมาแทนที่จะให้มันโล่งๆแทนที่ท่อมันจะยื่นมาข้างหน้าสักหน่อยก็ไม่ทำนะก็ เราจะไล่ทิ้งอย่างเดียวโดยทำคนเดียวเราไปดูที่ปั๊มคลัตช์ล่างก่อนเลยดีกว่า เอาละวิธีขั้นตอนก็คือว่าเรา ก็ขันหัวไล่ลม ออกสักหน่อยครึ่งรอบก็พอละแล้วเราก็เอาสายยางมาเสียบเอาสายยางที่มันฟิตๆพอดีรูอะ เสียบเข้าไปถ้าไม่ฟิตมันก็ มันต้องมานั่งใส่หัวเข็มขัดอีกมันก็เสียเวลานะแต่ถ้าให้ดีอ่ะต้องไปหาสายยางใสๆอ่ะเพราะว่าพอเราไล่ปุ๊บเราก็จะมาดูตรงต้นทางว่าสายไอ้น้ำมันมันใสเหมือนน้ำมันเบรกหรือยังเหมือนใหม่ยังแค่นั้นเองก็จบแต่นี้ไม่มีเราก็กะกะเอากลัวปะล่ะนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ภาชนะที่จะมาใส่น้ำมันเบรกอ่ะก็จะเป็นขวดพลาสติกก็ได้ไม่เป็น ไม่ทะลุหรอก ก็ให้มันอยู่ต่ำกว่าปั๊มคลัตช์ล่างนะก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่านะก็เหมือนไอ้ที่ดูดน้ำมันขายอ่ะก็ ถังรถ10 ล้อใช่ไหมมันอยู่ข้างบนแล้วก็เอาแกลลอนวางล่างแล้วเราก็เอาสายยางเสียบใส่ถังแล้วเราก็ปากดูดวุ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 ดแล้วน้ำมันก็จะวิ่งมาเรื่อยๆอ่ะโดยมันไม่หยุดไง ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นทฤษฎีแรงดึงดูดหรืออะไรก็ไม่รู้นะใครรู้ก็ตอบผมมาก็นั่นแหละก็เป็นทฤษฎีเดียวกันก็ให้มันดึงลงไปข้างล่างแต่อันนี้เรา มันเขาอะไรอ่ะมันเป็นระบบปิดมันไม่สามารถดึงได้อย่างนั้นแต่ไอ้วัตถุประสงค์ก็คือไม่ให้ลมมันเข้าแค่นั้นเอง เราก็วิธีทำก็คือว่าพออันนี้ปุ๊บ เราก็ไปเหยียบคลัตช์เรื่อยๆเหยียบคลัตช์เรื่อยๆไม่ต้องมานั่งเหยียบเอ้ยย้ำย้ำเหยียบเรามานั่งเปิดเปิดปิดปิดไม่ต้องฮะเหยียบคลัตช์เรื่อยๆเหยียบไปเราก็ไปดูน้ำมันเบรกอย่าให้ไอ้น้ำมันคลัตช์อย่าให้หมดแค่นั้นเองก็เติมไปเหยียบไปเติมไปจนกว่าจะพอใจว่ามันใสหรือยังหรืออันนี้กะกาเอาก็แค่นั้นเอง เราก็ขันมันออก เบอร์12มาแล้วเฮ้ยมาแล้ว เราก็เสียบเข้าไป นะสายยางต้องอยู่ก้นขวดนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวลมมันเข้าพอเราไล่ไปเรื่อยๆน้ำมันก็จะท่วมท่วมท่วมเลยสายมานะ เมื่อเราไล่เสร็จแล้วเราก็ปิดหัวไล่ลมนะ <coughs> ดึงจวบ โอเคมาดูสีน้ำมันสักหน่อย ยิงลงล่าง เงี้ย ดู ดำปี นะก็เป็นอันเสร็จพิธีง่ายง่าย นะก็ต้องบอกตรงว่าอันนี้เป็นการก๊อปมาจากฝรั่งซึ่งไล่น้ำมันเบรกเปลี่ยนน้ำมันเบรกทั้งหมด นะอันนั้นเป็นรถเก๋งแต่นี้ผมเอามาปรับใช้กับ ระบบคลัตช์10 ล้อหรือจะไล่ลม10 ล้อ น้ำมันเบรก10 ล้อก็ได้รถเก๋งรถกระบะคือได้ทุกอย่าง นะ เป็นการนำเสนออีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะก็ใครมีแนวคิดหรืออยากจะอธิบายเพิ่มเติมอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนายพล รื้อแหลกขอบคุณครับ